สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เดิมนะครับบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ เอ็ม พี วี นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไซส์มินิกระทัดรัดนะครับนั่นก็คือ Honda Freed นั่นเองนะครับคันนี้เลยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เอส อี ปี สองพันสิบสอง นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อ่านี่เลยนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับบอกเลยสภาพสวยนางฟ้ามากๆนะครับนะนี่เลยนะครับ อ่านะสำหรับเจ้า Honda Freed ใครที่หาอยู่นะครับติดต่อด่วนนะตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์นะครับทรงเขาจะอารมณ์ประมาณแบบอ่า สูงๆนะครับแน่นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะครับด้านหน้านะครับนี่นะครับไฟเป็นแบบ multi reflector นะครับเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมสามเส้นแนวขวางนะเส้นบนนี้จะเป็นเส้นที่หนาที่สุดนะครับมีโลโก้ Honda แปะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับกระจังกันชนนะครับ เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับนี่นะในส่วนของกันชนนะครับสีบรอนซ์เงินนั่นเองทะเบียนเก้าสี่สี่ศูนย์นะครับสนใจคันนี้ติดต่อด่วนนะครับรถมีเข้ามาคันเดียวสำหรับสีบรอนซ์นะครับเนี่ยนะรายละเอียดต่อมานะครับ ภาษีพรบเราดูแลให้นะครับถึงปีหกห้าเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับรูปโฉมของเขานะครับด้านข้างนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านะ แล้วก็ล้อนะครับล้อคันนี้ให้เป็นล้อขอบสิบห้านิ้วนะครับ เป็น part เดิมจากโรงงานนะแม็กสี่รูร้อยนะครับผมรัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส มี อี บี ดี บี เอ มาให้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ อ่านะครับผมในส่วนของประตูภายนอกก่อนนะเน้นเลยภายนอกประตูสองด้านของเขานะครับนี่นะครับ เปิดไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะนี่เมื่อกี้ที่มันกระตุกเพราะว่าผมไปกดมันค้างอีกทีหนึ่งนะครับเปิดได้สองด้านนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยสองด้าน อันนี้ผมสั่งทางด้านไกลนะครับนะคันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ภายในนะครับ คอนโซลตกแต่งด้วยสี two-tone สีดำตัดกับสีเทานะครับเบาะหนัง นะครับสีดำ นะครับคันนี้ นะ นี่เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับแถวที่นั่งแถวสามสามารถพับได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูที่หลังนะครับ นี่มีช่องทางเดินระหว่างเบาะแถวนั่งนะครับ มีพนักแขนให้ด้วยนะนี่ทุกเบาะนะครับ นะครับนี่เลยนะสามารถเดินได้ทุกตำแหน่งนะครับ ใครมีลูกเล็กๆก็น่าจะได้เดินกันทั่วรถนะครับอย่างนี้นะคอนโซลด้านหน้าจะแบ่งเป็นแบบชั้นนะครับชั้นบนสุดจะเป็นในส่วนของจอวิทยุนะครับ เกียร์พวก เกี่ยวกับควบคุมความเย็นจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับสามก้านนะครับ ในส่วนของตัวมาตรวัดก็อยู่แบบนี้เลยนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับ ตัวยึดต่างๆนะรายละเอียดเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีไขนะครับไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างนะครับ ตัวมีแผ่น scuff plate มาให้ด้วยนะนี่เลยติดคำว่า Freed นะครับบานประตูตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะครับอ๋อตรงนี้จะเหมือนเป็นบุกึ่งนุ่มมาให้ด้วยนะครับ อ่านะนี่เลยนะครับโครงสร้างนะครับเสา A เสา B นะครับ เหลี่ยมสันคมชัดเจนนะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างนะครับนะตัวเพจนะครับ ยังมองเห็นได้ชัดนะครับตัวหนังสือตัวหนังสือนะครับ รายละเอียดต่างๆน็อตเดิมๆนะครับ รายละเอียดของตัวประตูสไลด์นะครับนี่เลยนะครับเป็นรายละเอียด part เดิมหมดเลยนะ ขอบสันประตูชัดเจนนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรายละเอียดเดิมๆนะน่าจะมองเห็นอยู่นะครับอ่านะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูบานนี้ให้ดูก่อนนะครับนี่กดค้างนะครับ อ่า อ่า ปิดได้สนิทนะครับกระจกทุกบานเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับสำหรับเจ้า Honda Freed คันนี้นะครับด้านท้ายเขานะครับนี่ให้ดูเลยนะครับเป็น part เดิมนะครับ นี่ประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นเปิดแบบเปิดขึ้นนะคล้ายๆพวก Fortuner อะไรพวกนี้นะครับคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุดซ้ายขวานะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับอันนี้คือเป็นไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากนะครับ นะนี่ตัวหนังสือ Honda Freed นะครับนี่คำว่า Freed ติดอยู่ตรงนี้นะครับมีคาดท้ายด้วยเส้นโครเมียมหนาๆแบบนี้แล้วก็โลโก้ Honda แปะอยู่ตรงกลางนะครับมีในส่วนของระบบไล่ฝ้าการปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่านะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับด้านท้ายของเขา นี่นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านหลังนั่งได้นำเบาะพับปรับลงมานะครับเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับนี่ในส่วนของด้านท้ายเขานะครับ ทางเดินนะเป็นแนวเส้นตรงเลยนะครับสวยงามนะครับคันนี้น่าใช้มากนะครับราคาไม่แรงนะบอกก่อนไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างนะครับรอยซีลต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับตัวค้ำโช้คบานประตูนะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับ น็อตเนิร์ดเดิมๆนะครับ อ่านี่นะครับโครงสร้างโครงเซิงนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมนะรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ นะ นี่นะครับผมนี่ในส่วนของบานประตูด้านขวานะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างก่อนนะครับ ตัวช่วงเสา C นะครับ ในส่วนของบานสไลด์นะครับ เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวประตูบานสไลด์นะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ เป็นเบาะหนังนะนี่ด้านขวานะครับ รายละเอียดเดิมๆสวยๆเลย เสา B นะครับ นี่เสา B นะรายละเอียดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูนะ นี่นะ ผมกดค้างนะครับ ประตูใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ นะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดูเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นี่เป็นในส่วนของประตูนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ล็อกกระจกล็อกประตูนะครับผม วางคงวางของได้นะครับ เป็นบุเป็นพลาสติกตัดกับบุนุ่มนะ เป็นหนังกระจก part เดิมนะครับ อย่างที่บอกไปนะ เสา A นะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่เลย เม็ดองเม็ดอายังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ควบคุมนะครับ ในส่วนของตัวประตูนะ ประตูสไลด์นะครับ พับกระจกต่างๆได้นะครับ เลขไมล์นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวโชว์เลขไมล์กันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับผมเป็นไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ บอกก่อนเลย รถเราเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ เราไม่นิยม กอไมล์นะครับ ไมล์มาเท่าไหร่เราขายเท่านั้นนะครับ นี่เป็นในส่วนของภายในนะครับ สวยๆเลย นะ เบาะหนังนะครับ สวยๆนะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะสำหรับเจ้า Honda Freed นะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของ ตัวกระโปรงรถห้องเครื่องนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Honda Freed นะครับในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับ นี่เลยนะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สี่สูบแถวเรียง Single Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะสำหรับเจ้า Freed คันนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ห้องเครื่องรายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันน้ำมันนะครับ ตัว ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ นี่เลย ตัวจุดแต้มสีต่างๆยังเห็นได้ชัดนะครับ โครงสร้างนะครับน็อตไม่มีไขนะครับ ตามซอกตามหลืบนะครับ คานหน้าชัดเจนนะครับ เป็น part เดิมนะครับ คันนี้ไม่มีการชนหนักมานะ เช็คประวัติรถได้เลยนะครับ ผมออกรถกับเพชรยนต์มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีไปใช้แน่นอนนะครับผม นะแบตเตอรี่แบตเตอรี่แล้วก็ดูแลให้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของคานหน้า น็อตยึดน็อตต่างๆเดิมๆหมดนะตามซอกตามเซิร์กนะโครงสร้างรถนะครับ part เดิมฝากระโปรงนะครับ รายละเอียดเดิมๆหมดเลยนะครับนี่เลยนะครับ ตัวป้าย label ต่างๆมอกก็ยังมีติดอยู่นะชัดเจนนะครับรถกับเราออกรถกับเรามั่นใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหา Honda Freed อยู่นะครับมีเข้ามานะครับหนึ่งคันนะสีบรอนซ์เงินคันนี้สนใจไงติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถคันที่ผมรีวิวไปนะครับเจ้า Honda Freed นะ หนึ่งจุดสอง เอส อี ปี สองพันสิบหก นะครับเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลราคานะครับเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะถ้ามือหนึ่งก็อยู่ประมาณ แปดแสนสามหมื่น แปดแสนสี่หมื่น นะสำหรับตัว เอส อี นะครับสนใจยังไงติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมโทรเข้ามาหาได้เลยนะสนใจรถนะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันจริงทดลองขับขี่เข้ามาได้เลยบริษัทเราอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับ เรามีลูกค้าทั่วประเทศนะที่มั่นใจในแบรนด์ของเพชรยนต์นะว่ารถของเราดีทุกคันนะครับสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตการรีวิวรถเข้ามาจากทางผมนะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ